สวัสดีครับ ดังโง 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 สวัสดีค่ะ คือทุกคนอาจจะยังไม่เลิกเรียนกันใช่ไหม แต่ว่าหนูเลิกแล้ว เพราะว่า อาจารย์ปล่อยเร็ววันนี้เลิกไปซะ เลิกเลยเลิกเลย แต่ว่าก็เลยรีบมาไลฟ์เพราะว่า เป็นนานๆทีที่เราว่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้ก็ต้องไปซ้อมต่อ เฮ้ย หนูจะมาแก้ข่าวดีกว่า คือมารีน พี่ไม่ได้เรียนนิเทศนะจ๊ะ พี่เรียน วารสาร ซึ่งวารสารก็คือ วารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน แปลว่าเราเป็นสื่อมวลชนที่มีหน้าที่เผยแพร่ความจริงให้คนได้รู้ พี่ไม่ได้เรียนการแสดงนะจ๊ะ พี่ไม่ได้เรียนการแสดงนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันเนาะ เฮ้ย พี่ปาล์มเรียนนิเทศ โนโน พี่เรียนวารสารค่ะ พี่เรียนวารสารค่ะ พี่เป็นนักสื่อสารมวลชนที่ดี พี่ต้องเผยแพร่ความจริง ให้สาธารณชนรับรู้ ไม่ใช่การแสดงนะจ๊ะ อ่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ เรา ไม่ได้มาแก้ตัว แต่ว่าเรามา เปิดเผยความจริง นั่นแหละ <laughs> หนูเรียนรังสิตทุกคนแบบว่าถิ่นทุรกันดารเวอร์ นั่นแหละ ตามนี้นะคะ คณะของพี่ ไม่ใช่การแสดง จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คืออะไร ลองไปตามดูแล้วกัน เราจะไม่มา พูดข่าวนี้กันอีกรอบ <laughs> จะว่านั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันตลกดี ไม่ได้มีผู้เสียหายใดๆนะคะ ก็จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ข่าวลือไม่ใช่ข่าวลือนะ ถ้าเป็นข่าวลือก็จะเป็น rumor อ่ะ ไม่ใช่คนละเรื่อง ก็เป็น หนูมีหน้าที่ พูดความจริง ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อ่ะ คือเรามาแก้ข่าวที่เราเรียนนิเทศเฉยๆไง คือเราไม่ได้เรียนนิเทศไง พี่ไม่ได้เรียนนิเทศไง พี่เรียนวารสาร นั่นแหละ <laughs> น่าจะตามนี้ ดังโง ทุกคนหนูต้มไก่ให้ดังโงกินด้วย คือ หนูซื้ออกไก่มาแล้วก็เอามาต้มให้ดังโงกิน เพราะว่า จะบอกว่า ขนาดหนูอยู่หอเองไข่ต้มหรืออะไรหนูยังไม่ทำ เลยแต่ว่าเพื่อลูกนะคะเราทำได้ก็คือล่าสุดเป็นแม่แล้วทำไก่ฉีกให้ลูกกิน ใช่ วารสารมันต่างจากนิเทศเนาะใช่ใช่งอ้วนขึ้นไหมอ้วนอ้วนเลยล่ะ อ้วนเยอะแต่ว่าก็ยังเป็นแมวที่ผอมอยู่หนูไม่อยากเลี้ยงให้มันอ้วนเพราะว่า ลูกเราต้องเป็นนางแบบนะคะ ฮิ คือหัวยุ่งมากเลยอะช่วงนี้แบบ อากาศมันแบบ อากาศมันร้อนชื้นมันชื้นเลยแบบว่าฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้หนูก็กลัวอยู่ว่าหนูจะป่วยแต่ว่าอาจจะยังไม่ป่วยก็ดีแล้วหนูก็กลัวอยู่ก็เลย พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงแบบว่าไม่เดินตากฝนกันทุกคน <laughs> คือหนูแบบเป็นโรคไม่ชอบพกร่มอ่ะ ใช่แต่ฝนตกหนักมากหนูก็เลยดูผมหนูสิมันแบบ ว่า เนี่ย เปียก N5 เปลี่ยน unit ไหม เปลี่ยน <laughs> แน่นอนว่า อะไรใหม่ๆ ดูแลทุกคนเหมือนกันนะคะเอ้ยทุกคนดูแลตัวเองเหมือนกันดูแลทุกคนคืออะไรคือหนูจะเล่ามาว่าคือหนูจะมาเล่าว่า ในซอยบ้านหนูมันน้ำท่วมใช่ไหมคือปกติบ้านหนูน้ำไม่ท่วมเลยแล้วแบบน้ำมันท่วมแล้วแบบ หนูก็ขับลุยน้ำกับน้องพอดีว่าหนูต้อง ขับมาเรียนใช่ไหมแบบ หนูต้องมาเรียนหนูต้องมาอยู่ที่แถวมอใกล้มอหนูก็เลยแบบเสาร์อาทิตย์หนูก็กลับบ้านแล้วก็แบบวันอาทิตย์ตอนเย็นหนูก็ต้องขับรถมากับน้องซึ่ง ฝนมันตกมากวันอาทิตย์คือแบบพายุเข้าแบบตกตั้งแต่เช้ายันดึกคือตกทั้งวันแล้วก็ ซอยบ้านหนูจากที่ไม่เคยท่วมเลยก็คือท่วมแล้วแบบหนูก็ขับลุยน้ำมา แล้วก็คือวันจันทร์หนูก็มาจอดแล้วมันก็แบบไม่อะไรแต่ว่าวันจันทร์คือลุงรปภ.ที่หอบอกว่า แบบว่าไอ้ตรงเขาบอกว่ามันคือแผ่นรองหม้อน้ำที่อยู่ใต้ท้องรถอะหลุดออกมาหนูก็แบบ อึ้งคือหนูแบบไม่คิดว่าน้ำมันจะแรงจนแบบว่าไอ้แผ่นอันที่อยู่ใต้ท้องรถมันหลุดออกมาคือโชคดีที่มันไม่ได้แบบลอยหายไปกับกระแสน้ำด้วยหนูก็เลยขับไปเรียนก่อนแล้วก็ค่อยขับไปซ่อมต่อ ตอนเย็น คือแบบว่าน้ำแรงมากจริงๆตอนที่แบบมันขับหนูก็แบบขับช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ มันก็แรงอยู่ดี คือหนูกับน้องคือระหว่างทางคือขับหนูสวดมนต์ไปขับรถไป ซึ่ง หนูขับ หนูสวดวันทามารีแต่ว่าในรถหนูมีแต่พระ หนูก็เลยแบบงงมาก ไม่รู้ว่าแบบท่านจะสามารถช่วยเหลือกันได้ไหม แต่ว่าคือหนูเรียนแบบคาทอลิกมาใช่ไหม แล้วแบบบทสวดที่อยู่ในหัวมันก็มีแต่แบบวันทามารี หนูก็เลยแบบสวดวันทามารี แต่ว่าแบบหนูก็ไม่รู้ว่าพระในห้องหนูเขาจะพระในรถหนูเขาจะงงไหมว่า หนูสวด <laughs> เออ แม่หนูก็เอาไปเข้าแบบ ร้านซ่อมแถวมอ ก็เสียไป300ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ช่วงนี้ที่น้ำยังไม่เข้ารถ คือแบบ น่ากลัวมาก หนูเห็นในคลิป แต่ว่าแถวที่หนูแถวมอหนูมันไม่ท่วม พื้นมันน่าจะสูงกว่า แถวแบบ รังสิตตรงอื่นอะไรประมาณนี้ คือแบบมันไม่เคยท่วมขนาดนี้เลย คือตลอดทางที่แบบออกจากซอยบ้านคือท่วมแบบ หนักมาก หนูก็เห็นว่ามี คือแบบหลังจากที่หนูแบบลุยน้ำมาในฟีดใน TikTok หนูก็มีแต่สมุทรปราการน้ำท่วม งงมาก ใช่ทุกคนก็แบบ ว่านอกจากฝนตกจะมีเรื่องสุขภาพที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ยังมีเรื่องการจราจรด้วยก็ดูแล ดูขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ <laughs> เออ พระเจ้าสิริกับท่านบุดด้าบอกโอเค <laughs> เออแบบว่าหนูเคยเห็นแบบเทรดอันนึงมา ใน X บอกว่าแบบ คนขอหลายที่แล้วเขาแบบตีกันปะ มีแผนสเตทวันเกิดหรือแฟนมีตบ้างป่ะตอนนี้ยังเลยนะเออแต่มันก็เดือนหน้าแล้วป้าแต่ว่าตอนนี้แบบยังไม่มีเลย ได้สอนน้องแอลขับรถไหมเฮ้ยคือหนูเห็นอยู่ใน story ใช่ไหมแอลบอกว่า เป้าหมายปีนี้คืออยากเรียนขับรถหนูก็เลย เฮ้ยดีใจที่เพื่อนจะแบบขับรถเป็นเพราะว่าแบบอยากเห็นแอลขับรถเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้แอลแต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเราจะขับรถอะเราไปเรียนกับแบบ โรงเรียนขับรถดีกว่าเพราะว่าการที่เราให้คนรู้จักเราช่วยสอนเนี่ยมันอาจจะ <laughs> ส่งผลกระทบทางจิตใจแล้วก็มีปม <laughs> นิดนึง คือน้องหนูบอกว่าแบบกลัวมากเวลาแบบหนูนั่งหรือว่าพ่อนั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมัน เราสนิทกันเนี่ยมันจะอาจจะ สอนกันแรงเกิน <laughs> เออนั่นแหละไปเรียนกับครูดีกว่าผู้เชี่ยวชาญกว่า <laughs> สู้ๆนะพี่แอลจะได้นั่งรถแอลไหมก็ถ้าเพื่อนขับรถเป็นก็จะ นั่งไปกินข้าวกันเย่อาจจะตีกันใช่ เออ นั่นแหละแต่ว่า น้องหนูหนูรู้สึกว่าน้องหนูขับรถดีขึ้นเยอะมากหลังจากที่ ช่วงนี้เรียนไม่ค่อยตรงกันแล้วก็เลยน้องก็เลยเอารถไปใช้แล้วก็พอมันได้ใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆก็ รู้สึกว่า ขับเก่งขึ้น แต่อาจจะต้องมีสติขึ้นอีกนิดนึงเออเพราะว่าแถวนี้เขา ขับรถกันแปลกๆ <laughs> เรียนกับใครเรียนกับครูสอนขับรถเลยแล้วก็ คือหนูเรียนขับรถตั้งแต่ประมาณ ยังไม่ขึ้นปีหนึ่งเลยมั้ง แบบม.6ขึ้นปีหนึ่ง แต่ว่ายังไม่เปิดเทอมหรือว่า เปิดแล้วนะช่วงแรกๆเลยช่วงแบบปีหนึ่งแรกๆเลย หนูก็แบบไปเรียนขับรถมาเพราะว่าพ่อหนูบอกว่าให้หนูไปเรียนคือพ่อให้ไปเรียนเลยพ่อก็จะไม่ได้สอนเองเหมือนกัน เรียนกับคนในครอบครัวคือแบบ อาจจะยัง คนไทยต้องซื้อรถที่กลายเป็นเรือเออน่าสนใจน่าสนใจเลย คือตอนเด็กๆหนูเคยมีความฝันหนูอยากได้รถที่มันกลายเป็นเครื่องบินได้เพราะว่า รถมันติดหนูอยากได้แบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลย แบบทุกคนเคยดูปะตอนที่รถของแบบ ของ รอนที่รอนขับ เลิศอะอยากให้รถบินได้ ใช่ ถ้า member สอนกันเองจะเกิดอะไรขึ้นด่ากันค่ะตีกัน เออแล้วแบบยิ่งถ้าสนิทก็อาจจะ <laughs> เออตีกัน ทางที่ดีไปเรียนขับรถกับโรงเรียนดีกว่า เจนสี่มีใครขับรถเป็นมารีนมิชาหนู แพทหนูไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะแบบ แพทแต่แพท ไม่รู้อ่ะ เออแต่ที่แน่ๆก็น่าจะแบบหนูมารีนมิชา สีเล็บสวยมีคนทักแล้วอุตส่าห์เอามือมาทำอะไร <laughs> ที่หน้าแบบ <laughs> นี่เลยเล็บสีลูกแก้ว แต่จริงๆอ่ะหนูแอบชอบลายเก่าไม่รู้ว่ามีใครทันสังเกตไหมที่มันเป็นแบบ ลูกแก้วเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นสีแบบ วิงชัดขนาดนี้มันจะเป็นแบบธรรมชาติกว่านี้แต่คือ เล่าเมาหน่อยคือมันเป็นร้านประจำของหนูใช่ไหมแถวมอ คือแบบถูกเลยดีมาก ถูกเลยดีมากๆเลย เออหนูก็แบบร้านประจำมันก็ทำทุกรอบกับเขาแต่ว่ามันมีอยู่ครั้งนึงคือหนูอ่ะมาแล้วเหมือนแบบพี่ช่างเขาแบบ แบบว่าขอมาเลทหนูก็เลยแบบโอเคแต่ว่าแบบ คืออันนี้เล่าเฉยๆนะคือแบบว่าพอมาแล้วแบบว่า สักพักมันก็แบบว่าเลทขึ้นหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นไม่เป็นไรแล้วนะคะเดี๋ยวมาครั้งหน้าก็ได้หนูติดธุระมีธุระต่อนั่นแหละแล้วพี่เขาบอกไม่เป็นไรค่ะมีธุระใช่ไหมกี่โมงทันทันแล้วเขาก็เลยรีบทำให้หนูแล้วปรากฏว่าแบบพออยู่ไม่กี่วันมันก็แบบ มันก็ฉีกแล้วมันแบบฉีกเข้ากลางเล็บหนูก็แบบเสียใจหนูก็เลยแบบทักไปที่ร้านว่าเออหนูทำเล็บมาแล้วเล็บมันฉีกเข้ากลางเล็บ แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาให้มาแก้แล้วก็แก้ให้ฟรีนี่ก็เลยได้ไปทำมาใหม่ ฟรี แต่ว่าต้องต่อเล็บคือหนูไม่เคยต่อเล็บเลยในชีวิตนี้อันนี้หนูก็แบบไปต่อเล็บ มา ข้างนี้มี2แล้วก็ข้างนี้อีกข้างมี3เล็บ ไปต่อเล็บเพราะว่ามันฉีก ฟรี มันเล่นแสงเนาะใช่ไหม แต่จริงๆหนูชอบแบบว่าธรรมชาติแบบว่าหนูไม่ชอบให้แบบเวลายาวแล้วมันเห็นชัด หนูชอบธรรมชาติธรรมชาติ แต่ว่ามัน สีที่หนูทำครั้งที่แล้วมันหมดก็เลยได้มาเป็นอันนี้แทน ก็น่ารักเหมือนกันนี่เราให้คนทักดีใจมาก แล้วก็เอามือมาจับหน้าบ้างมาจับอะไรบ้างเพราะว่า เขาจะได้ทักเล็บเรานะคะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณนะ เล็บฉีกเจ็บหรือเปล่ามันยังไม่ทันฉีกมันแค่แบบฉีกเข้าไปกลางเล็บคือน่ากลัวมากมันแบบเข้ากลางเล็บเลยปกติมันจะฉีกไปปลายใช่ไหม ก็เข้ากลางเล็บหนูกลัวมากแล้วหนูก็ไปเล่าให้แบบเด็กแบบในวงฟังแบบมารีนเอมมี่เอ็มอะไรอย่างงี้ แล้วแบบน้องก็บอกว่ามารีนคือช่วยได้เยอะมากอันนี้ประชดน้องบอกว่าโหพี่หนูอะเคยเป็นอะเดี๋ยวมันจะฉีกเดี๋ยวมันฉีกเข้าไปอีกเยอะแล้วมันเจ็บมากคือหนูเป็นเราเลือดไหลเลยคือหนูแบบแพนิคเลยแบบจิตตก ก็เลยแบบรีบบอกร้านนั่นแหละก็เลยได้ต่อเล็บมา ขอบคุณนะครับอุ๊ยแต่ว่ามีเรื่องจะเล่าคือคราวที่แล้วไม่ใช่คราวที่แล้ว วันที่ผ่านมา ที่มาเข้าหอไปซ้อมใช่ไหมมันบังเอิญมากคือหนู ไปซ้อม N5 นั่นแหละแล้วหนูดันแต่งตัว คู่กับแอลงงมากไม่ได้นัด เลย ใช่แล้วก็แบบอ้าวเข้าไปใส่คาร์ดิแกนสีเขียวเหมือนกัน งงมากพี่งงแล้วก็ เอมมี่ก็แบบโอ๊ยเขาเป็น ship มากเป็นแฟนกันแน่เลยใส่เสื้อคู่กัน ซินดี้ก็ ทำไมแต่งตัวคู่กันมาลินก็แต่งตัวคู่กัน หนูก็งงเหมือนกันว่าทำไมเราถึงแต่งตัวคู่กัน ใช่ <laughs> พี่งงเลย เดี๋ยวเอาให้ดูแต่ว่ายังให้ดูไม่ได้ เพราะว่าแบบ spoil ไปซ้อมเพลง stage วันเกิดเอมมี่มา ก็ไปดูได้แล้วก็ เดี๋ยว ไม่ให้ไปดูวันจริงก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูจบแล้ว แล้วก็จะเอารูปตอนซ้อมมาให้ดูว่าใส่เสื้อคู่กันด้วย นั่นแหละ ต้องไปดูของจริงก่อนนะ เพลงพิเศษของเอมมี่ ใช่ใช่ใช่ นู่นสิคือสาววายแน่นอนแน่นอน ขอภาพประกอบ รอดูหลังจากจบ stage แต่เอาเบื้องหลังมาให้ดู <laughs> แต่คือแบบ พูดเลยว่าหนูไม่เคยเต้นเพลงนี้ มันแบบ ยุบยับไปหมด คือเวลาเราซ้อมเราจะเป็นโรค คือหนูว่าถ้าแบบหนูแบบจบไปจากที่นี่หนูคง ตาเหล่ หนูคงตาเหล่แบบว่า <laughs> มอง แบบว่าเวลาต่อท่าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องแอบดูเพื่อนข้างๆ แล้วก็จะตาเหล่ เป็นโรคตาเขเลย นั่นแหละ กี่โมงแล้ว โอ้ว้าว 3:30 3:30 I have to รีบไปเดี๋ยวรถติดนะ 3:30ทุกคนทุกคน เดี๋ยวอีกสัก5 นาทีแล้วกัน อีกสัก5 นาที ขึ้น unit ครบหรือยัง หนูยังขาด อีก2 อัน unit ใน N5 ให้ทาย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  หนูว่ายน้ำไปเรียน หนูว่ายน้ำไป หนูว่ายน้ำไปเรียน หรืออาเมียเรือไป เรียนอบอะไร พิมพ์ผิดแน่เลย นิ้วเบียด นิ้วเบียด หนูว่ายน้ำไปเรียนเพราะว่าหนูเป็นนางเงือก ฝนตกไหม ปอยปอยค่ะ ตอนขับกลับห้องก็ปอยปอย ปอยปอย พระจันทร์เสี้ยว ใช่ไม่เคยขึ้นพระจันทร์เสี้ยวเลย ทุกคนคือหนูชอบเรียกกัน อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าพวกหนูชอบเรียกพระจันทร์เสี้ยวว่าพระจันทร์เสียว เพราะว่าเนื้อเพลงมันแบบ เยอะมาก คือเพลงเนื้อมันแบบว่าฮุกแต่ละฮุกร้องไม่เหมือนกัน เนื้อเยอะมาก แล้วก็ มันก็เลยเสียวร้องผิด เป็นพระจันทร์เสียว เพราะว่า member กลัวว่าร้องผิดกัน เนื้อมันเยอะเกินอ่ะ เข้าใจไหม มันไม่ใช่แบบ แง่นั้น แต่ว่ามันแบบเสียวทำพลาดอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่แปลกก็มันร้องยากนี่นาใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ จริงร้องผิดชีวิตเปลี่ยนจริง ฮะ ทุกคนงง เสียวผิดท่อน ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ มันคือแบบพระจันทร์เสียวผิดท่อน <laughs> นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ใช่ เออหนูไม่เคยขึ้นพระจันทร์เสี้ยวกับอีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงนี้หนูเคยเต้นแบบแค่เวอร์ชันโรโชที่เป็นครึ่งเวอร์ แต่หนูไม่เคยเต้นแบบเต็ม ก็คือ Candy แต่ว่าหนูเคยใส่ชุด Candy ใน งานจับมือ เพราะว่า หนูเคยขึ้นตอนโรโชว์ไงหนูก็เลยแบบ เอ้ย เคยเต้นเพลงนี้งั้นก็เอามาใส่ดีกว่า แต่ว่าไม่เคยขึ้นของ In5 เลย เฮ้ย แต่ว่าหนูอะตอนแรกๆหนูแบบตอนขึ้นหาซื้อโคยอะหนูเครียดมาก เพราะว่าถ้าเต้นมันเยอะอะทุกคน คือฮุก1ฮุก2เต้นไม่เหมือนกัน แล้วแบบมีฮุก3ที่เป็นการผสมระหว่างฮุก1กับฮุก2อีก คือแบบ พี่ค่อนข้างที่จะ งงมาก คือแบบ In5 แบบมันไม่ได้แบบใช้ความแข็งแรงของร่างกายเท่ากับของ BT ใช่ไหม แต่ว่ามันแบบรู้สึกว่าต้องใช้สมองเยอะมาก เพราะว่าฮุกแต่ละฮุกเต้นไม่เหมือนกัน blocking แบบ เยอะมาก blocking บึ้มบั่มอะแบบอย่างเพลง อินเซกิใช่ไหม คือแบบในฮุกเดียวเปลี่ยนไปแล้ว 3-4 รอบนั่นแหละก็คือแบบต้องใช้สมองเยอะมากแล้ว ตอนฮาซึโคยหนูก็คือ <coughs> ทำไมเสียงแบบอย่างงี้ฮาซึโคยก็คือกั้นหายใจเต้น กั้นหายใจเต้นเลย <coughs> ทำไมเสียงพี่เป็นแบบนี้ นั่นแหละ ก็แบบ แต่ว่าพอแบบเต้นไปเรื่อยๆก็ enjoy เพราะรู้สึกว่าเพลงมัน ชุดมันน่ารัก ชุดมันแบบเป็นแมวขาวอะไรอย่างงี้ ท่ายุบยับมากจริง ขึ้น Christmas Eve คูเอล อุ๊ย น่าสนใจ คือหนูชอบเพลงนี้มากเลยอะตอนที่แบบยังไม่เข้าวง คือแบบ รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่า แบบ เพลงไทยอะไม่ค่อยมีเพลงคริสต์มาส นอกจากแบบคนจะร้องแบบ Jingle Bell Last Christmas อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเพลงคริสต์มาสที่เป็นภาษาไทยอะมันไม่ค่อยมี แล้วหนูแบบชอบเพลงคริสต์มาสมากแบบอย่างแบบ Taylor Swift ก็มีเพลงคริสต์มาส Ariana แล้วแบบ นักร้องหลายๆคนก็มีคริสต์มาส Mariah Carey อะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าอยากให้แบบมีเพลงคริสต์มาสภาษาไทยบ้าง แบบเราจะทำ challenge TikTok อะไรอย่างงี้ เออ ก็แบบชอบมาก มันเป็นเพลงคริสต์มาสภาษาไทยด้วย Christmas Eve ใช่ไหม แล้วก็ ล่าสุดเราจะมีเพลงคริสต์มาสแล้ว เป็นจิงโจ้ ก็รู้สึก เลิศเฮ้ย พูดถึงฮาโลวีน คือทุกคนงงป่ะว่าทำไมหนูถึงเขียน Halloween Night ลงไปในใบนั้น งงไหม หนูไม่เคยเล่า ใช่ไหม <laughs> ทุกคนงงปะแบบ ทำไมหนูถึงเขียน Halloween Night อะคือ Halloween Night หนูรู้สึกว่า ไม่ใช่เพลง AKB ที่หนูฟังบ่อย ใช่มีคนเดาถูกด้วย ไม่ใช่เพลงที่ฟังบ่อย แต่ว่าพอฟังแล้วรู้สึกว่า อยากเป็น center จัง เพราะว่า อย่างแรกเลยคือหนูอะเกิดเดือนตุลาแล้วหนูเกิดวันที่ 28 ตุลาซึ่งมันใกล้ฮาโลวีนมากๆฮาโลวีนมัน 31 ใช่ไหมคะ แล้วหนูเกิด 28 มันก็แบบใกล้ฮาโลวีนมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่า แบบ มันเป็นเพลงที่ แบบน่าจะสนุกแล้วแบบท่อนฮุกมันก็มีภาษาอังกฤษด้วยก็รู้สึกว่าน่าจะจำง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฮาโลวีนเขามีอะไร เขามี costume เขาต้องแต่ง costume กัน แล้วก็แบบ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ก็ชอบแต่งตัวอยู่ แล้วก็ รู้สึกว่าแบบ เป็นเหมือนไม้แขวนเสื้อเข้าใจป่ะแบบ แบบ อยากใส่ชุดให้เป็นฮาโลวีนบ้างแบบ ก็หลายคนหลายคนก็ชมว่าแบบบาร์บี้ใส่ชุดอะไรแล้วสวยใส่ชุดอะไรก็สวยอะไรประมาณนี้คือแล้วก็รู้สึกว่าก็อยากแต่งตัวบ้างแบบ ฮาโลวีนมันน่าจะแบบ เป็นผีสาวแซ่บไหมหรืออะไรแบบเนี้ยมันน่าจะแบบแฟนซีเนาะแบบ หนูเคยใส่ชุดแบบ high tension คนก็บอกว่าสวยก็รู้สึกว่าถ้ามันมีชุดแบบ ชุดฮาโลวีนชุดที่มันแบบปาร์ตี้มากๆมันก็น่าจะสวยมันก็น่าจะเข้ากับเราประมาณนี้ ใช่ไหมรู้สึกว่าแบบ อยากเป็นไม้แขวนเสื้อที่โดนจับแต่งตัว แต่งแบบสนุกสนุกอะไรอย่างนี้แล้วแบบ มันดูสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเวลาสมมติว่ามี stage หรือว่ามีอะไรที่แบบโรดโชว์อย่างเงี้ยแล้วเพลงที่เราได้ยืน center อะแบบมันจะชอบเป็นเพลงแบบ High Tension Heavy Rotation หรือว่าเป็นเพลงอะไรที่มันแบบสนุกไงคือเราอาจจะไม่ได้แบบ เป็นสายเต้นเป๊ะหรือว่าเป็นสายน่ารักแต่ว่าเรา entertain ได้เราเป็นเขาเราแบบว่าเรามาสนุกเลยมัน dance กับเจเจเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเลิศเนาะถ้าเราได้เป็น center เพลงฮาโลวีนอะไรประมาณนี้อยากแบบ แต่งหน้าเป็นผีที่แบบผีสวยหน่อยไม่แบบไม่ต้องแบบหน้าเละอะไรเงี้ยแบบว่ามีเลือดเป็นแผล มันซี่น่ารักอ่ะแต่ว่าทุกคนคือไม่รู้ว่าเขียนไปตอนแรกทุกคนงงไหมแค่รู้สึกว่า ดูเห็นภาพอ่ะ ใช่ นี่แหละ เรา manifest ตัวเองไว้ก่อน แล้วก็แบบรู้สึกว่า มันอยากให้มีเพลงเทศกาลบ้างอะไรประมาณนี้ แล้ววันเดือนเกิดเราเนาะ แล้วก็แบบ เป็นพี่สาว งานผีหลอก <laughs> ฮาโลวีน เลิศอะ แบบรู้สึกว่า เราก็ใส่ชุดที่มันแปลกๆมันก็สวยอยู่แบบ ซาบาจาอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แปลกนะหนูขอโทษแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ เพลงที่มันแบบ costume จัดเต็มอะ ก็เลยเขียนไปว่า Halloween Night มันเป็นเกิดเดือนเกิดเราอะมันก็น่าจะเลิศอยู่ ใช่ แต่ว่าแบบถ้าเพลง อีกอันหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าก็เข้าก็อยากให้เห็นเหมือนกันก็คือเพลงที่เป็นแมวที่หนูเขียนในเลือกตั้ง ที่เป็นของ NMB อะทุกคนอันเนี้ยเหมือน L แนะนำมั้งเพราะมันเป็นแมว แล้วหนูว่ามันแบบน่าจะน่ารักมากถ้าแบบชุดเซมเป็นแมวแล้วแบบเพลงมันก็น่ารักอะแบบ เนื้อเพลงมันก็แบบ ติดหู ใช่ ถ้าแต่งเป็นผีจะเป็นผีอะไร นั่นสิคือทุกคนคิดว่าแบบสมมติว่ามันเข้าไทยใช่ไหมมันจะเป็นแบบผีไทยหรือว่าเป็นผีฝรั่ง หรือเป็นผีญี่ปุ่น ถ้าเป็นผีฝรั่งจะเป็นอะไรดี คือช่วงนี้หนูแบบหนูเพิ่งดู Wednesday จบแล้วหนูอินมากคือหนูแบบอยากเป็น Outcast อยากแบบ Nevermore อยากเป็นแบบ แวมไพร์ <laughs> มันน่าจะแบบน่าจะดูลึกลับดีเป็นแวมไพร์หรือว่าเป็นแบบ เป็น อะไรนะ ไซเรน <laughs> เป็นไซเรน เพราะว่าเราเป็นนางเงือกคือทุกคนหนูดู Wednesday แล้วหนูอยากเป็นไซเรนมากคือเราพูดแล้วก็ทุกคนจะทำตามเราหมดเลย จงเอาลอตเตอรี่ที่เป็นรางวัลที่หนึ่งมาให้ฉันนี่ เป็นแวมไพร์เป็นไซเรน และกี่โมงแล้วเนี่ย จะ40แล้วโอเคโอเคทุกคนเมาเพลินเมาเพลิน ขอบคุณที่เตือนนะคะ <laughs> นั่นแหละอุ้ยเรามีเมื่อกี้หนูเห็นคอมเมนต์ เคยเจอเอลฟ์ที่มอไหม ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลยเพราะว่าเรียนคนละเอกกันใช่ เป็นไทยอุ๊ยอาจจะยังนะคือ หน้าตาโตเกินถ้าเป็นไทยผีตอนนี้ก็อาจจะได้ แต่ว่าไม่ค่อยโอกับสีเขียวเท่าไหร่อาจจะเป็น แม่นาคแล้วกัน ทุกคนค่ะ หนูขอแลดูคอมเมนต์แป๊บนึงนะ อ๋อ The Conjuring 4 ตอบก่อน The Conjuring 4 สำหรับหนูนะ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเท่าภาคแรกๆ แต่ว่าหนูชอบมาก เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะอินกับจักรวาล The Conjuring มาก แล้วมันก็แบบผูกพัน รู้สึกผูกพันกับแบบเอ็ดกับลอเรนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกผูกพันกับครอบครัวนี้ รู้สึกว่าเออเป็นการปิดจบภาคสุดท้ายที่ดี ที่เลิศ แล้วก็เห็นแบบตอนสุดท้ายรู้สึกแอบซึ้งอะน้ำตาไหลเพราะรู้สึกว่าเออเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงเป็นภาคสุดท้ายแล้วก็เห็นแบบตัวละครได้เติบโตขึ้นจากภาคแรกๆอะไรประมาณนี้ โอเคโอเค ทุกคนหนูจะไปแล้ว ลูกศรลูกศรลูกศรไม่ได้เรียนแคมปัสเดียวกับหนูอะลูกศรเรียนที่อื่นอะทุกคน โอเคนะ หนูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปซ้อมต่อบ๊ายบายนะดีใจมากเลยที่ได้คุยกับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้ามีเวลาว่างจะมาไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย เบบ๊ายบายครับ